ท่านนายกเทศบาลตำบลป่าติ้ว ท่านชิดพิบูลศรีเกียรติวัฒน์ใจ ท่าน เป็นไปนะครับ ท่าน ผู้กำกับการตำรวจภูธรตำบลป่าติ้ว ท่าน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพ
แล้วมื้อนี้ผู้ขาลำในวัดใหญ่ผู้ขามีกรรม
ที่ท่านจะได้ชม
อยู่ศาลาลงธรรมใหญ่ผู้ขามี
เป็นขบวนฟ้อนรำสืบสาน
แล้วหากผู้ขาเว้าหยาบขออย่าให้มีเวร แล้วละว่า สาธุ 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 พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง แล้วพระสยามเทวา คุณบิดรมารดาเมขลาธรณี เจ้าที่เจ้าทาน พร้อมเจ้าบ้านเจ้าเมือง แล้วสาธุเด้ อย่ำขะลองขะลำ ให้มีหิ่งมีวอน ให้มีจอนให้มีเล็ง ให้มีจอนให้มี เล็ง ย่ำลำร้อง
ตาม ประเพณีของชาวอีสาน ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรนะครับ ทำนาเป็นมากกว่า ในทุกๆปี ในช่วงเดือน 6ของทุกปี ชาวอีสานจะได้จัดประเพณีบุญบั้งไฟ และก็มีพิธี บูชาพญาแถน เพื่อขอให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ให้ฝน ตกทำให้ พืชผลอาหาร ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นนาข้าว เจริญงอกงาม ซึ่ง ขบวน ฟ้อนรำสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอป่าติ้ว ขบวนของโรงเรียนป่าติ้ววิทยา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวิทยาเพชรไกร ท่านรองผู้อำนวยการณรงค์ชัยสุรวรรณ ท่านรองผู้อำนวยการวรวัฒน์ภาคสุโข ท่านอาจารย์ประเวนชัยโยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปศึกษา คุณครูสุริยารุ่งสุวรรณ คุณครูดนตรีนาฏศิลป์ผู้ออกแบบ กับขบวนฟ้อนรำ ใน งานคืนนี้ รวมทั้งคุณครูอาจารย์
และบุญบั้งไฟคราวนี้ ชาวป่าติ้วได้สืบต่อ พญาพร้อมได้สร้างก่อ บุญขอบุญครั้งนี้ขบวนฟ้อนบ่ถอยหลาย หลานขอวอนขอไหว้นำเจ้าแม่ธรณี พญาพร้อม
เท
วดาอยู่เทิงฟ้า โปรดจงมองลงมา ขบวนฟ้อนให้มั่นแก่น ชาวป่าติ้วเมืองแมน ช่วยแทนปีละครั้ง ขบวนฟ้อนอ่อนสะท้าน โอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละนา โอพุทโธ นะโมเป็นเค้า ลาสิเว้าก่อนกายยายก่อน ยโสธรประเพณีเก่า มีเรื่องเล่า ผู้สืบสานต่อคือยโสธร เป็นคำกลอนโบราณมาแต่ง ขอกับแต่งเครื่องกลองยาว พวกผู้สาวพากันฟ้อน ด้วยท่วงท่าจังหวะงามดี ประเพณีก็เป็นฟ้าส่ง นางฟ้อนฟ้าของฟ้าดินไหล บุญบั้งไฟยโสธรเลื่องชื่อ ให้เจ้าคือที่เก่าตามขอ อยู่ในฮีต 12 อยู่ในคอง 14 ทุกพื้นที่เขตดินไทย ให้สดใสและเจริญ ทั่วภูมิภาคยามตัว ขอไหว้เทพพรหมที่รักษา ขอจงอย่ามีสิ่งมา ทรงฤทธิ์เดชกำลังอนามัยสดชื่น ประเทศชื่อเสียงเลิศล้นลือชา 84 พรรษาขององค์เหนือเทพ ทั่วประเทศแสบซ้อสรรเสริญ ขอจงพาเจริญทุกเมื่อเรื่อยเถิด
ครับ ก็กราบเรียน ท่านนายอำเภอ ท่านนายกเทศบาลตำบลป่าติ้ว ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับขบวนที่ท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เป็นขบวนลำเซิ้งสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ของอำเภอป่าติ้วนะครับ เป็นบุตรหลานจากโรงเรียนป่าติ้ววิทยา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวิทยา เพชรไกรนะครับ ซึ่งในรูปริ้วขบวนนั้น ก็ได้มีพิธีบูชาพญาแถนนะครับ เพื่อประกอบพิธีขอฟ้าขอฝนก่อนที่เราจะเริ่ม ทำนากัน เนื่องจากว่า ในภาคอีสานของเรานะครับ เกษตรกรส่วนมากนั้นก็จะเป็นการทำไร่ทำนานะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอประชาสัมพันธ์ สำหรับผู้ที่ถือป้ายนะครับ นางสาวนนทิยาวงปัญญา นักเรียนม .6/2 ผู้ถือป้ายขบวน นางสาว สุจิตราพรผาวิชัย และนางสาวพิไลวรรณอินอ่อน ผู้อัญเชิญพานพุ่มเงิน นางสาวจิดาภาเหลากลม ผู้อัญเชิญพุ่มทอง นายธีรวัฒน์ตรีใน ผู้อัญเชิญพระจารักษ์ในหลวง นายประกาศิษย์คนเหล็ก ผู้อัญเชิญพระจารักษ์พระบรมราชินีนาถ นางสาวธิดารัตน์ คัชริน สำหรับผาแดงนางไอ่นะครับ ปีนี้ ทางโรงเรียนป่าติ้ววิทยานะครับ ผาแดงได้ ควบนางไอ่มาสองท่านด้วยกันนะครับ ผาแดงหนึ่งนะครับนางไอ่สองวันนี้ เป็นพิเศษสุด ส่วนผาแดงนะครับก็คือนายณัฐพลอินทิแสงนักเรียนชั้นม.6 นะครับ นางไอ่คนแรกนะครับท่านแรก ในชุดฟ้าขาว นะครับในชุดฟ้าขาวคือนางสาว สุชาดาปรือทอง ส่วนนางไอ่ท่านที่สอง ในชุดออกสีชมพู บินตรงมาจากเมืองจีนนะครับ บินตรงมาจากเมืองจีนเป็นครูภาษาจีน นะครับอายุ21 ปีนะครับก็คือนางสาวปิ่นพกา หรือน้องทับเค้ก นะครับเป็นคุณครูสอนภาษาจีนซึ่ง ท่านผู้ปกครอง ได้ฝากบุตรหลานให้กับโรงเรียนป่าติ้ววิทยาได้อบรมได้ให้การศึกษาโรงเรียนนะครับภาษาจีนก็อีกภาษาหนึ่งที่มีความจำเป็น ที่จะใช้ในอนาคตนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนป่าติ้ววิทยาก็ได้มีคุณครู ที่มาจากเมืองจีนโดยตรงนะครับบินมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับนางสาวปิ่นพกา หรือนางสาวทับเค้กนะครับ ไม่มีนามสกุลนะครับไม่มีแซ่โน่นแซ่นี่นะครับ ตรงๆเลยนางสาวปิ่นพกา ในขบวนรำเซิง จากบุตรหลานป่าติ้ววิทยานะครับจะใช้นางรำทั้งสิ้น44คนนะครับ44คน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวิทยาเพชรไกร ท่านรองผู้อำนวยการวรวัฒน์ภาคสุโภ ท่านรองผู้อำนวยการณรงค์ชัยเอราวัณ ท่านอาจารย์พงษ์ยนต์ชัยยงหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา คุณครูสุริยาวุฒิชีลองคุณครูดนตรีนาฏศิลป์นะครับเป็นผู้ออกแบบ รูปริ้วขบวนต่างๆรวมทั้งคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ สำหรับคณะกลองยาวนะครับ ที่ร่วมขบวนป่าติ้ววิทยาในวันนี้ก็คือคณะกลองยาวสายน้ำทิพย์จากบ้านกลางสะเกษ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีรูปริ้วขบวน ชมรม To be number one ต่อต้านยาเสพติดนะครับขจัดยาเสพติดไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จากนั้นก็จะมี ชมรมขับขี่ปลอดภัย แม้ทั้งว่าขับรถอีแต๊กๆนะครับ ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยในวันนี้ แล้วก็จะมีขบวนลำซิ่งนะครับ ประกอบรูปริ้วขบวน ลำเซิงสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของ บุตรหลานจากป่าติ้ววิทยานะครับ ส่วนที่ผู้ที่นำ ร้องเซิงนะครับ ก็คือนายยุรนันท์เข็มพันธ์ หรือในนามของลำซิ่งก็คือทีมงานยุรนันท์อินทิวงศ์ นะครับ ท่านใด สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่โรงเรียนป่าติ้ววิทยา หรือจากทีมงานยุรนันท์อินทิวงศ์ได้เลยนะครับ แดดกะฮ้อนคักเนาะครับเนาะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ในเต็นท์ครับ แฮงสิเอาสิฮ้อนคัก กะสิบ่ซ้ำลูกหลานกำลังอยู่ในแดดดอกติเนาะครับ อดเอาเนาะ ครับ อดเอา ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ชาวอำเภอป่าติ้วนะครับ ได้จัด งานบุญบั้งไฟ สืบสานประเพณีอันดีงามของเฮา นางรำทั้ง 44 คนนี้นะครับ จะเป็นนักเรียนตั้งแต่ ม.1 ถึง ม.6 อาจจะเป็นนักเรียนตั้งแต่ ม.1 ถึง ม.6 แล้วก็จะมีประธานนักเรียนนะครับ สุนิสาอินหอมนะครับ ซึ่งจะเป็น คนอยู่แถวที่ 2 นะครับ อยู่ซี่ข้าง ซ้ายมือนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ในกิจกรรมหรือในพิธีการ บูชาพญาแถนก็คือเหล้าไหไก่โต นะครับ พลาดบ่ได้ สั่นฝนสิบ่ตก เป็นจังหวะเร็วนะครับ ครับ ในนามของโรงเรียนป่าติ้ววิทยานะครับ ก็ใคร่กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ปกครองทุกทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ ให้ส่งบุตรหลานของท่านได้เข้าไปศึกษาเล่าเรียน อยู่ที่โรงเรียนป่าติ้ววิทยา ถึงอย่างไรนั้นนะครับ ทางท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการวิทยาเพชรไกรนะครับ ก็ได้ให้คำสัญญากับท่านผู้ปกครองแล้วนะครับ วันที่ประชุมผู้ปกครองวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับ ว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีที่สุดนะครับ ถึงกระนั้นก็ขอเสียงสวดๆ ปรบมือให้กับลูกหลานชาวป่าติ้ววิทยาด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญในด้านของการฝึกสอนวิทยาศาสตร์นะ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะฮะ
สวยงามมากๆ เลยนะคะ สำหรับขบวนรำเซิ้งนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของขบวนแฟนซีนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าน้องๆ กลุ่มนี้เขาจะสนุกสนานกันเป็นพิเศษนะคะ เห็นเต้นกันตั้งแต่แรกนะคะ รวมถึงขบวนของ To Be Number One นะคะ
To Be Number One นะครับ โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ วันนี้ก็มาด้วยนะ นะครับ นำขบวนมาด้วย ไหนป้ายเอ่ย ป้าย หันมานิดนึง ห้องเรียนอุ่นใจห่างไกลยาเสพติด หันมานิดนึง โอ้ ช่วยแปลด้วยครับคุณหมอ